นิ่งไว้ฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
เฮ้ยโลแต่ฉันน่ะเล่นเกมมาหลายชั่วโมงแล้วว่ะรู้สึกเมื่อยตายังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เมื่อยตาแกก็ไปนวดให้ตาดิ
ฉันหมายถึงว่าเมื่อยลูกกระตาไม่ใช่เมื่อยตา
แกนี่ก็โง่เนาะเมื่อยตาแกก็ไปนวดให้ตาดิ
ฉันบอกว่าฉันน่ะเมื่อยลูกกระตาไม่ใช่ตาฉันปวดเมื่อย
อ๋อ งั้นแกก็หานอนแถวนี้ดิ
ไม่เอาอ่ะมันไม่นิ่ม ฉันนอนบนพุงแกได้ไหมล่ะพุงแกนิ่มอ่ะ
ฉันไม่มีพุงฉันมีแต่กล้ามเนื้อ เดี๋ยวฉันก็ตบหัวปิวเลยนี่ เออแต่แกเล่นเกมนานๆแกก็ไปพักสายตาบ้างนะ
ตาฉันอ่ะไม่เคยมาสายหรอกเขามาทำงานเช้า ตอนเด็กๆอะนะตาเคยเล่าให้ฉันฟังว่าเขาอะไม่เคยไปทำงานสายเลย
ฉันหมายถึงว่าแกปวดสายตาไม่ใช่ตาแกมาสาย
โอ้แต่ฉันรู้สึกง่วงอ่ะขอไปนอนห้องปุกกี้ก่อนนะ
เออแกเล่นมาสามชั่วโมงฝ่าแล้วไม่ใช่หรอ
เออฉันเล่นมาครึ่งชั่วยามแล้วล่ะ
เฮ้ย ครึ่งชั่วยามมันครึ่งชั่วโมงไม่ใช่หรอแกเล่นมาสามชั่วโมงแล้ว สงสัยสมองมันหลอนจริงๆหรอ เอ้า แล้วค่าเกมใครจ่ายอ่ะ แกจ่ายค่าเกมยังอ่ะ
ยังจ่ายด้วยนะ
เอ้า
ดูอะไรดีเนาะ เช้านี้ดูพี่ม่อนดีกว่า เห็นแบบเนี้ยพี่ม่อนอายุเยอะแล้วนะ
แกจะหิ้วทำไมฉันหาวเฉย
อ้าวก็นึกว่าแกโหอะไร ก็นึกว่าแกจะไปงานบวชเห็นโหหิ้วเนี่ย
โหหิ้วที่ไหนฉันหาวง่วงนอน ฉันนอนก่อนนะ
เฮ้ยดาฉันจะนอนดูโดเรมอน
ไม่สนนะฉันนอนละ
โอ้ย โอ้โหมันหลับไวแท้ แกหลบไปเลยฉันจะนอนอย่าไปโอ้ยเบียดแกก็ได้หลบไปโอ้ยนี่แกผลไม้ฉันเหรอ นี่แกผลไม้ฉันเหรอผลไม้ฉันเหรอ
ฉันพราก
เออผัก แล้วนี่แกหลับจริงปะเนี่ย
จริง
ถ้าหลับจริงเขาไม่พูดกันหรอก
อ้าว
นั่งดูตรงนี้ก็ได้วะ ไม่มีหมอนพิงเลยเอาหมอนข้างมาดิ เฮ้ยดักกี้มันยิ่งนอนดิ้นอยู่ด้วยรอดูนะคะ หนึ่งสองสาม ถ้าเรามานั่งใกล้เข่ามันตรงนี้ไม่ได้เลยหนึ่งสองสาม อุ้ยโอ้ย เห็นไหมคะถ้าเราไม่มีหมอนข้างก็จะอันตราย แล้วถ้ามียุงบินข้างหูมันนะคะมันก็จะปัดปัดปัดหนึ่งสองสาม อุ้ยอย่างนี้ล่ะค่ะถ้าไม่มีหมอนข้างก็จะอันตราย นี่แหละค่ะคือประโยชน์ของหมอนข้างที่แท้จริงเวลามันดูมวยนะคะมันก็จะอินแล้วมันก็จะหนึ่งสองสาม นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะสาเหตุที่เราต้องนั่งไกลจากพวกที่นอนดิ้น <laughs> บางทีมันก็ละเมอลุกขึ้นมาค่ะ
แกแย่งขนมฉันเหรอปุกกี้ได้ แกต้องเจอคาราเต้สายดำ
โอ้ยฉันคืนขนมแกแล้วนะ
ขอบใจ
นี่นะคะคือประโยชน์ของหมอนข้างที่แท้จริง เฮ้ย